สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนมื้อนี้กับพบพ่อกันที่เก่ามื้อนี้พ่อกับพ่อตะค่อมพี่น้องมื้อนี้ม่วงนี่ก็ได้ ส่วนดอกม่วงไอ้ต้นก็ยังเป็นดอกอยู่พี่น้อง อันนี้มักม่วงตัวที่ว่าเป็นก้อน มื้อนี้ก็เป็นก้อนนี่แหละพี่น้อง ปลาแดก ส่วนปลาแดกนี่ก็นัวลายพี่น้องเลย นัวลายกินแบบคำทีๆเลย วันนี้บรรยากาศกระท้องฟ้ากระแจ่มใสพี่น้อง มันนี่ก็นั่งอยู่พี่แหละแคมน้อง นั่งอยู่แคมน้องนี่แหละใกล้เฮือนนี่แหละพี่น้อง ส่วนว่ามันนี่ เฒ่าคอมเพิ่นก็บ่ได้วนดอกอยู่ในแม่เฒ่ามัน หากะ เห็นสองมื้อเฒ่าคอมอยู่ในแม่เฒ่า แต่เก่าเพิ่นสิบ่ สนนำแม่เฒ่านะเพิ่นมีแต่แอบพอ เด้อพี่น้องเด้อเบิดทุกคนพี่น้อง กินหมักม่วง หมักม่วงหรือว่าหมักแมงโก จักแม่นบ่แม่นพี่น้องบ่ประคองบ่ไปซื่อๆพี่น้องหมักแมงโกก็ได้ จื้อเขามา หลังจากเมื่อวานซื่นนี่ฝนบ่ตกพี่น้อง บ้านบ่ตกคม ตามที่กรมอุตุเพิ่นว่าวันที่7เนาะเพิ่นว่าฝนสิตก แต่ทางบ้านบ่ตกคอมนี่ มาตกอยู่วันที่8กลางคืนก็เงียบๆพี่น้องวันที่9จัง ฝนจึงได้ตก สีแห้งๆแน่ดินก็พอดีดินสุ่มนะ เพราะว่าฝนก็มันขาดไปแต่หึงแล้วฝนมาใหม่เนาะ ถ้ามันตกแบบตกเรียนติดกันมากก็ตกซ้ำตกวันที่9นี่ก็น้ำมันยังไหลทีบอยู่ บ่ดินก็ยังพันพอน้ำจักเทื่อ มื้อนี้ก็นั่งอยู่อะนะ คมกกขามพี่น้องเอ้ยหากพี่น้องบ่เห็นดอก นั่งอยู่ต้นขาม มะขามก็สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วหนักยังนะ ยังบ่ทันได้เกาะ ยังบ่ทันได้เก็บกู้ ว่าช่วงนี้พ่อคอมก็ยังนะยากกูอยากอยู่พี่น้องเอ้ย ยากกูอยากพ่อคอมนี่อยากหลาย ฟังเบิ่งวันเสาร์ จังสิพากันกู้มะขามเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เห็นอันน่ะ เมื่อบ้านหัวลำสางชุดก่อนน่ะเห็นพวกพ่อค้าเขาเจ้ามาน่ะ มาเกราคากันพี่น้องเลยเพิ่นว่า หากช่วงพ่อคอม ไปหัวลำสางนะราคามะขามนี่สิแม่น โลหนึ่ง 5,000 พี่น้อง 5,000 กีบ 5,000 กีบก็ตกอยู่ประมาณ จักสิว่าส่ำใดพี่น้อง สมอง20 บาทนั่นแหละคัน20 บาทได้ก็ 6,000 ตามสภาพเงินขึ้นเงินลงพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละ คันว่ามะขาม แกะในออกเพิ่นว่า แกะในเพิ่นว่า 10,000 คัน เขาบ่ตัว คันว่าแกะในเนี่ย ก็คือสิบ่ว่า <coughs> โอ้ยขนาดพี่น้องเอ้ยคือสิบ่ไหว สิมันแกะกาบนี่สิไคกว่า แกะในเพื่อสิแล้วพี่น้อง เบิ่งปีนี้ก็คืออยู่พี่น้องเอ้ยมะขาม มันบ่ดกปีนี้นะ มันบ่คืออันนั้น ปีก่อนนี่ ปีก่อนนี่ก็บ่ดกปานใด แต่ว่า ปีนี้ก็คัน ฝนบ่ถิ่มนี่ คันฝนบ่แล้งตอนช่วงอะหยัง ช่วงเป็นดอกนะพี่น้อง ว่าแต่ละต้นนี่ว่าดก พอดีว่า มันเป็นดอกมาเต็มต้นแล้วก็ ฝนก็บ่ตกพี่น้องก็ดินก็แห้งดอกมันก็เหี่ยวเพราะว่า ใบจนขอบนะแล้งปีนี้นะ ดอกเพิ่นก็เลยบ่จับบ่เป็นหมากพอปานใด และทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเด้เนาะ ราคามะขาม ราคาโลเท่าใด คอมเมนต์บอกพ่อคอมมาเด้อพี่น้องเด้อ พอได้ฮู้ราคา หากฮู้ราคาครับ บ่อยากฮู้ซื่อๆ พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางบ้านเฮาก็ราคาก็ส่ำนี้แหละ บางปีก็มันหลายก็ราคาก็หลาย 2-3-4 พันนะพี่น้อง แพงสุด 5,000 ก็แพงสุดแล้ว แซ่บหลายพี่น้อง บ่กินแต่เหิง ส่วนว่าเวียกพ่อคอมมื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง ตอนเช้ากะลงใส่บาตรพี่น้อง มื้อนี้ก็มื้อดับเนาะ เพิ่นเฮ็ดบ่ได้ถือกับเพิ่นเฮ็ดบุญข้าวจี่แน่มื้อนี้ ลงใส่บาตร เพิ่นจะใส่บาตรมาแล้วก็แบบมาจูดเตาเลยพี่น้อง มาจูดเตา เพราะว่าฟืนพ่อคอมมันยังหลาย จูดไปนำให้อะนะ ให้ฟืนมันแปนออกไปนำแน่ มันหกพี่น้อง ย้านงู ย้านงู ย้านเงี้ยว บัดยามน่ะขังไก่ เพราะว่าเตาเพิ่นเอาไว้ในคอกไก่ ยามฝนมา งูมันสิมาซนในกองฟืน เลยจูด ส่วนว่าเฮ็ดเตานี่ก็บ่ได้เฮ็ดขายดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไว้ดังเองนี่แหละ เฮ็ดรอบหนึ่งก็สิ <laughs> กุ้มอยู่ประมาณ3 ปีแล้วพี่น้องยังได้เฮ็ดอีก เฮ็ดพอได้ดังในครอบในครัว ความจริงแล้วก็ ถ่านที่พ่อคอมเฮ็ดไว้ยังบ่ทันได้เบิดดอกพี่น้อง เพราะว่าบังเอิญว่า เฮามาบักไม้ ซอยอันน่ะ ซอยแป้นซาน ง่าของมันเลยตัดมาเป็นฟืนลงเตา ส่วนว่าพื้นอยู่ทุ่งนาก็พ่อคอมยังบ่ทันขนขึ้นมาเบิดซ้ำ ยังอยู่ในอันนะ ยังอันนะ ยังต้นหนึ่งในใกล้ๆนี่แหละหากพ่อคอมซีนเบิดแล้ว ส่วนว่าต่อก็ยังบ่ทันได้กล อ๋อหอยยามยา โอ้ยเกือบขอหยาบคำเพียงเลย จักหน่อยพอยามหน้าพี่น้อง พ่อคอมกันยังบ่ทันได้ไปกลหากไม้เอาที่ว่ารถจกมันกล ออกแต่ให้หน้าบัดยามนะพยานเหยียบ ตอนนี้พ่อคอมยังเอาพื้นลงเตาอยู่ ลงเตากับสอมงาไม้ โอ้ยสบายพี่น้องเอ้ย นัว เหลือเข้าก่อน สำหรับคลิปวิดีโอเฮามอนนี่ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงเท่านี้พี่น้อง พบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดี